สวัสดีครับอยู่กับตามสบายกับนายโป้งเช่นเคยครับ วันนี้ได้เมนูอะไรครับเชฟ
อ่อมปลาครับ อ่อมปลาอะไรนะ
เอาปลาบึกปลาบึก
ปลาบึก
ปลาบึกมาจากของแท้เลย ของแท้เลยเชฟมาจากไหนอ่ะ
เยอะจากยโส
อเมริกาหรือว่ารัฐอะไรรัฐอะไรรัฐจอร์เจียหรือว่ารัฐอาร์เจลิส
มาแต่มาแต่ไอ เมกาเมกา
เมกา
ไม่กล้าบางนา
อ๋อใช่แล้ว
เมกาบางนา
พี่ก็โยนไหมเนาะไม่ผมเล่นเลย
เฮ้ยมาเว้ย ไอ้โต้
ฮะ
มาเว้ย
เชฟใหญ่เหรอ
เฮ้ยกุ๊กมาแล้ว
โอ้
กุ๊กนี่มารอกินอย่างเดียวเลย
โทรไปก็ไม่รับนะเชฟใหญ่นะ บาดเจ็บนี่ นี่นี่
ผมมาถ้วยไหมล่ะ
ดูช่างใหญ่ผมก่อนบาดเจ็บบาดเจ็บของแท้เนี่ย ช่างใหญ่ผม
เฮ้ยถ้าไม่ได้ของแท้ถ้าเลือดไม่ออกมันจะได้เงินได้ยังไงวะ ได้เงินได้เบียร์ได้กินได้อยู่หายห่วงกลับบ้านนอนสม
โอ้ยตายเลย
มันเป็นยังไง มาใกล้ๆพี่นี่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ขากระเพกเลย
จัดไปอย่าเสียเออ
มาเดี๋ยวกระตุกเส้นให้ มาสิ
ไม่ มันต้องมีอีกรอบนึงอ่ะถึงจะว่าจะเข้าที่ถ้าไม่งั้นไม่เข้าที่หรอก
ฮะ มันเจ็บตรงไหน
โอ้ยยิงแมนยูไม่ได้เหรอยิงแมนยูไม่ได้ แมนยูหรือว่าลิเวอร์พูลของเขาดีนะ
เขาให้เป็นประตูก็ไม่เสือกไม่เป็น
ก็เป็นประตูไง
แล้วเป็นประตูไปเตะย่า
ไม่ไม่ตีไม่ได้หรอกมันอยากตีอ่ะ
ไปเตะคุณน่ะแต่มัน
เชฟเอ่อเชฟค่อนข้างหวงสูตรนะครับเขาไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่เชฟเนี่ย
มันก็ต้องอยากเตะบ้าง
ทำให้ได้ครับแต่ไม่ให้ไม่ให้ดูครับ
ไม่ให้ดู
ทำให้กินได้ครับ
เมนูนี้หายากนะครับเนี่ยมีใส่หน่อไม้ด้วยใช่ไหมเนี่ยหน่อไม้ดองใส่ไหมครับ
ไม่ใส่ครับไม่ใส่
ไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่ครับ
อ้าวผมเอาหน่อไม้กลับบ้าน
แล้วหน่อไม้ไว้เมนูไหม
เออไว้ผัดกะเพราผัดแล้วได้ได้หมดหน่อไม้เนี่ยมันกินแล้วมันอร่อยมัน
เอ้ย
อร่อยอย่างเดียวนะมันไม่ได้มีอะไร
ชักเยอะแล้ว
ใช้คำว่าอร่อย
ชักเยอะแล้วลูกกุยหลายแก้วแล้ว
เท่เท่เท่
วันนี้มีครัวใหม่นะครับมีตู้ใหม่
ทั้งที แข่งพ่อเหรอ
ฮะ
รอดูตอนขึ้นขึ้นเตานะฮะ
ดูอันนี้ดูเครื่องไปก่อนครับ
ดูเครื่องไปก่อน
การเครื่องไม่ต้องถ่ายทำเยอะครับเดี๋ยวเขาจะรู้สูตรเราครับ
โอเมนูวันนี้เราสงสัยว่าโอเคเลย
เชฟนี่หวงสูตรเหลือเกิน
เชฟกระทะแตกเลยเนี่ย
ครับผม
รับรองที่ติดปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเราพูดนะ
ขึ้นเตาแล้วครับรอน้ำเดือด
ตัวที่มาที่
อ่อมใช่ไหมครับเชฟอ่อมใช่ไหม
ออมครับออมใส่ผักกระแยงนี่ครับผักกระแยง
อืมโอเค
ผักกระแยงเนี่ยสุดยอดเลย
โอ้ทำไมผมไม่รู้จักเลยอ่ะ
ใช่ครับผมได้ครับได้ครับ
เฮ้ยเขาใส่ปลาร้าไหม
ครับครับ
ไม่บอก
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 เชฟนี่ เขาอยู่ภัตตาคารไหนมาวะ
ใกล้ๆกับไอ้มารวยอ่ะ
<laughs>
แต่งกันกับมารวย
มารวยเราไม่รวยดิ
ปิดไหมโรง
ปิด
โรงแรมนี้ปิดเหมือนกันใช่ไหม
ของผมปิดก่อนแล้วก็ผมก็มาย้ายมาอยู่มารวยกับเฮียผู้ช่วยเจ๊ ร้านก็ปิดเหมือนกัน
ออกมาพร้อมกัน
ออกมาพร้อมกันเลย
ครับปากกระแยงครับ ก็มาอีสานนะครับอีสานนิยมกินภาคอื่นไม่ค่อยรู้จักหรอก
เขาก็จะรู้อยู่
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เชฟล้อก่อน เชฟออมนะฮะว่าเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างความรู้สึกพ่ายแพ้
ไปเพย์อะไรครับ
ถุยเหรอ
นักเตะยอดเยี่ยมครับ
ตั้งแต่ยอดเยี่ยมเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนเอาอีกนะ
ทำไม
ผมไม่อยากจะคุยอะครับ
โบนัสออกโบนัสออก
โอ้ยไปเล่นทีละเดือนหนึ่งหนหนึ่งขามจะก้าวไหวเหรอวะ
ถ้าไม่เก่งจริงผมไม่ต่อให้หรอกสองลูกควบครึ่งควบสองลูกครึ่งควบสองครับ
สองลูกครบ
มึงจะถ่ายกูทำไมทีมแพ้อย่าพูดเยอะ
อืมกูจะให้ดูหนวดมึง
เฮ้ยสิ้นเดือนนะ
โชชาถ่ายโชชา
ก็สิ้นเดือนก็สิ้นเดือนครับ
เออ
ผมไม่เคยกลัวผมไม่แพ้ ผมชนะสี่หนึ่งด้วย
มันเยอะไปหรือเปล่าเยอะไปเปล่าเวอร์ไปไหมน่ะ
ไม่เวอร์นี่เรื่องจริงพี่
เฮ้ยถ่ายมั่งเว้ย
ครับเดือดแล้วฮะ
โอ้เดี๋ยวแล้วพร้อมกินได้ไหมพร้อมเสิร์ฟ
ยังยังปลายังไม่สุกเลยพี่
โอ้ยังไม่สุกโอเครอก่อนสักครู่
รอรอ
รอสักหน่อยนะ เดี๋ยวขอเอ่อ
ตำพริกนี่ต้อง เอ่อให้ถ่ายไหมครับตำพริกเนี่ย
เอาน้ำพริกเริ่มถ่ายก็ได้ครับมันเป็นเบื้องหลัง
ขอขอดูหน้าเชฟหน่อย โอเค โอ้กล้องผมเคยจะไปได้โอ้ปลานี่ปลาเนื้ออ่อนโอ้โห ลงมาพบเนี่ยมีเรื่องมีราวอีกสองวันมาแล้ว รอเลิกรอเลิกแล้วนี่
ครับใส่ผักแล้วครับ ผักกระแยงผักชีลาวหอมต้นหอม
คนหน่อยๆให้มันเข้า
วางครับระวังรถ ตู้กับว่าใครจะเอานมเอานะ
โอ้ยงงลูกจะขอไอ้บ้านแล้วไงเนี่ยเดี๋ยวงงไง
ครับรอตอนชิมครับผม ครับผมสุกแล้วครับพร้อมรับประทานเดี๋ยวจะให้คณะกรรมการชิมนะครับ ดูว่าเขาจะเลือกตอนไหนนะฮะ อื้อหือผักด้วยสิครับผักด้วย
เฮ้ยต้องชิมน้ำก่อนนะ
เอาน้ำน้ำน้ำ
โอ้โหอร่อยมากเลย
อย่า
เอายัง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 
โอ้ยยังไม่ได้เข้าปากเลยอร่อย คุณคิดได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยคุณ ไหนโอ้ยพี่ชิมดูดิ ไหนขอชิมหน่อยนี่จะไปแล้วเนี่ยจะไปเมืองนนท์แล้วเนี่ย
เอาพี่มา
จะไปเมืองนนท์แล้วเนี่ย
โอเคมามามา
ขอชิมหน่อยได้ไหม ของฝีมือกุ๊กมาจากอะไรรถอะไรนะ
ร้อยเอ็ดเอ้ยยโสยโส
โอ้ยอย่าโถอย่าโถ
ไอ้ยายโสอีกแล้วเหรอ ยายโสไหนวะ
ยโสท่อนทาร่าแล้วนี่แหละ
โอเคแซ่บเบิ้งแล้วแซ่บแซ่บบ่แซ่บก็แซ่บอย่างนี้แหละ
กองขอหน่อยคาแม่เนี่ยแหละ
อ้าตายแล้วกูไม่กินแม่งแล้วกูตาย กล่องก็ได้ค่ะแม่กูกลัวตายกูไม่กินมันแล้ว
เอาชิมเบิ้ง
ร้อนไม่ร้อนเนี่ย
ไม่
ออกจากเตา ไม่ร้อนนะออกจากเตานะ ไม่ร้อนนะออกจากเตานะ
ไม่ร้อน
โอเคโอเคโอเค หนึ่งวันทูคอ วันทูคอไม่ได้จ่ายตังค์มาเลยเนี่ยไอ้ค่าเน็ตอ่ะแม่งโทรมาทวงเงินพี่เว้ย
เขาถ่ายความอร่อยอยู่
เอาเหรอ
เออ
โอ้ยอร่อย
ไอเรื่องจ่ายตังค์ไว้ทีหลัง
โอ้โอ้
อร่อยใช่ไหม
ร้อน อย่างร้อนเลย
ก็จะหอมมากเลยหอมหอม
โอ้ ร้อนแล้วอร่อยสุดยอด
ร้อยร้อยร้อย
ร้อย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 อยาก อร่อยเยอะใส่เยอะอยากกินอร่อย
ครับผม
โอเค